การล้อเล่นกับความรู้สึกเป็นอะไรที่ไม่น่ารักเลยนะครับเพราะว่าคนที่โดนเขาไม่ได้มีความสุขหรือสนุกเหมือนคนที่เล่นอยู่เลยนะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นพระเอกกับนางเอกของเรากำลังจะไปคุยงานที่ต่างจังหวัดซึ่งก็ไม่ไกลจากที่นี่เท่าไหร่นะครับใช้เวลาเดินทางแค่ประมาณชั่วโมงหนึ่งแต่ว่าทางด้านหัวหน้าก็มาดักรอนางเอกของเราเพราะว่างานที่จะไปคุยเนี่ยเป็นงานที่ค่อนข้างจะด่วนนะครับทางด้านหัวหน้าก็เลยรู้สึกเกรงใจอยู่นิดนึงส่วนทางด้านนางเอกกับพระเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่าเพื่อบริษัทไม่เป็นไรหรอกค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งการเดินทางมันก็ไม่ได้ไกลมากเดี๋ยวเราสองคนจะรีบไปรีบกลับนะคะทางด้านหัวหน้าก็เลยได้ขอบคุณจากนั้นทั้งสามคนก็เลยได้โบกมือบ๊ายบายกันนะครับสามชั่วโมงต่อมานางเอกกับพระเอกของเราก็เข้ามาหาลูกค้าเรียบร้อยแล้วทางลูกค้าก็ได้ตอบตกลงเซ็นสัญญาเรียบร้อยนะครับแต่ว่าก่อนที่ทั้งสี่คนจะแยกกันทางด้านลูกค้าก็ได้บอกนางเอกของเรานะครับว่าวันนี้มันมีพายุเข้านะครับพวกคุณจะกลับเลยหรือเปล่าทางด้านนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าจะกลับเลยค่ะถ้าจะกลับเลยยังไงก็ระวังตัวกันด้วยนะครับงั้นพวกเราขอตัวก่อนนะจากนั้นนางเอกกับพระเอกของเราก็เลยได้ขอบคุณแล้วก็ขอตัวกลับบ้านนะครับหลังจากที่เดินออกจากบริษัทลูกค้าพายุก็ค่อนข้างจะหนักนางเอกกับพระเอกของเราก็เลยมานั่งแวะกินข้าวสักพักหนึ่งนางเอกของเราก็พยายามเช็คดูตารางนะครับว่ามีรถไฟสายไหนวิ่งบ้างซึ่งมันก็ไม่มีเลยนะครับแล้วดูเหมือนว่าพายุก็ยิ่งจะหนักขึ้นนางเอกของเราก็เลยรีบกดโทรศัพท์โทรหาหัวหน้านะครับแล้วก็ได้บอกว่าวันนี้พวกเราน่าจะกลับไม่ได้นะคะยังไงพรุ่งนี้พวกเราสองคนขออนุญาตลางานจะได้ไหมทางด้านหัวหน้าก็เลยได้บอกนะครับว่าได้สิยังไงพวกคุณก็ระวังตัวด้วยนะครับอาจจะเป็นผมเองที่ให้ไปเวลาแบบนี้นางเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่าไม่เป็นไรหรอกเพื่อบริษัทเราสองคนทำได้อยู่แล้วค่ะจากนั้นเธอเองก็เลยขออนุญาตวางสายแล้วก็หันไปบอกพระเอกของเรานะครับว่าให้มันหาโรงแรมใกล้ๆแถวนี้ดูหน่อยสิเพราะว่าวันนี้น่าจะกลับบ้านไม่ได้ทางด้านพระเอกของเราก็เลยรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาซึ่งก็หาไปได้สักพักใหญ่ก็ไม่มีโรงแรมไหนว่างเลยนางเอกของเราก็เลยหยิบโทรศัพท์พระเอกของเรามาดูซึ่งเธอเองก็เห็นห้องว่างนะครับจากนั้นก็เลยได้บ่นให้พระเอกของเราไปนิดนึงแล้วก็ได้กดโทรหาโรงแรมซึ่งทางโรงแรมก็ได้ตอบรับนะครับว่าตอนนี้มีห้องว่างอยู่หนึ่งห้องคุณสนใจจองเลยไหมนางเอกของเราก็รีบจองเลยนะครับจากนั้นเธอเองก็เลยได้กดวางสายแล้วก็หันไปบ่นให้พระเอกของเราแบบขำๆนิดนึงนะครับว่าเธอเองเนี่ยทำอะไรไม่ค่อยจะเป็นเลยนะทำไมเป็นเด็กซื่อบื้อขนาดนี้พระเอกของเราก็เลยได้ขอโทษจากนั้นทั้งสองคนก็เลยชวนกันกินข้าวต่อนะครับตัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นตอนดึกร้านก็ได้เวลาปิดนางเอกของเราก็เตรียมตัวจะกลับโรงแรมเธอเองก็เลยมาโทรบอกคุณแฟนนะครับว่าวันนี้ไม่ได้กลับบ้านนะจะพักโรงแรมแถวนี้เพราะว่าพายุหนักมากทางด้านคุณแฟนก็รู้สึกเป็นห่วงนะครับก็เลยได้ถามว่าพักคนเดียวหรอนางเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่ามีรุ่นน้องคนนึงแต่ว่าเขาเหมือนจะเป็นตุ๊ดเลยเป็นคนที่ค่อนข้างจะซื่อบื้อไม่มีอะไรหรอกอย่าคิดมากนะคะทางด้านคุณแฟนก็ได้บอกนะครับว่าก็ดีแล้วงั้นคุณรีบกลับไปพักผ่อนนะครับนางเอกของเราก็เลยได้ขอบคุณจากนั้นทั้งสองคนก็เลยได้กดวางสายนะครับสองชั่วโมงต่อมานางเอกกับพระเอกของเราก็มาถึงห้องพักเรียบร้อยทั้งสองคนก็ตัวเปียกกันมอมแมมเลยนะครับทางด้านพระเอกของเราก็รีบไปหาผ้าเช็ดตัวมาให้ นางเอกของเราก็เลยได้ขอบคุณแล้วเธอเองก็พยายามเช็ดตัวแต่ว่าระหว่างนั้นพระเอกของเราก็ยืนจ้องอยู่นางเอกของเราก็เลยได้พูดแกล้งไปนะครับว่านายจะจ้องอะไรไม่เคยเห็นหรอพระเอกของเราพอโดนถามแบบนั้นมันเองก็ออกลูกเขินเลยนะครับแต่ว่าพอนางเอกของเราเห็นมันเขินนางเอกของเรายิ่งแกล้งหนักจากนั้นก็เลยได้ถามเรื่องส่วนตัวพระเอกของเรานะครับว่าจริงๆแล้วมันเป็นผู้ชายจริงหรือเปล่าพระเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่ามันเป็นผู้ชายแต่นางเอกของเราก็เหมือนจะไม่เชื่อนะครับเธอเองก็เลยได้ถามว่าพระเอกของเรามีแฟนมาหรือยังพระเอกของเราก็ไม่ได้ตอบนะครับเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มีแฟนนั่นแหละครับพระเอกของเรามีคนที่แอบชอบอยู่นั่นเองแต่ว่ามันยังไม่กล้าบอกนางเอกของเรายิ่งปั่นหนักนะครับพยายามให้พระเอกของเรายอมรับว่ามันเนี่ยเป็นตุ๊ดแต่พระเอกของเราก็ไม่ยอมรับนะครับจากนั้นเธอเองก็เลยเลิกความพยายามเราจะไปอาบน้ำต่อแต่ว่าระหว่างที่กำลังจะเดินออกไปพระเอกของเราก็พุ่งเข้ามาเปิดอันติซึ่งนางเอกของเราก็ตกใจแล้วก็พยายามห้ามไว้แต่พระเอกของเราก็ดีบอกว่ามันเองแอบรักนางเอกมาตั้งนานแล้วนางเอกของเราก็เลยดีบอกนี่ครับว่าจะมารักฉันได้ยังไงฉันมีแฟนอยู่แล้วนะแต่ว่าพระเอกของเราก็ไม่ได้สนใจนี่ครับจนนางเอกของเราก็ต้องยื่นข้อเสนอให้ว่าจะสอนนิดหน่อยนะซึ่งพระเอกของเราก็รีบตอบตกลงแต่ว่าพอเปิดอันติไปสักพักหนึ่งพระเอกของเราก็ไม่ยอมเพราะว่าได้คือมันต้องเอาศอกอยู่แล้วนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จสรรพเรียบร้อยทั้งสองคนก็ไปอาบน้ำแล้วก็กำลังจะเตรียมตัวนอนหลับฝันดีแต่ว่าระหว่างนั้นทางด้านคุณแฟนก็โทรมาหานางเอกของเราว่าเป็นยังไงบ้างนอนหรือยังนางเอกของเราก็ได้บอกไปนี่ครับว่าเธอเองเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จและกำลังจะเตรียมตัวนอนแล้วแล้วทั้งสองคนก็มีคุยเรื่องส่วนตัวแบบสวีทหวานอยู่นิดนึงระหว่างนั้นพระเอกของเราก็ไม่ได้ดูเฉยนี่ครับพุ่งเข้ามาเปิดอันติใส่พร้อมกับคุยโทรศัพท์ไปด้วยนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับตามมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นเช้าวันใหม่ทั้งสองคนก็เตรียมตัวกลับบ้านแต่ว่าพระเอกของเราก็ขอร้องว่าอยากจะเปิดอันติซึ่งนางเอกของเราก็ตามใจนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จสรรพเรียบร้อยทั้งสองคนก็เตรียมตัวกลับบ้านระหว่างนั้นนางเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่ามาคราวนี้คุ้มเลยนะเธอเนี่ยได้เทคนิคอะไรไปบ้างพระเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่าได้เยอะเลยเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาอีกนะแต่นางเอกของเราก็พูดแบบขำๆไปนะครับว่าครั้งนี้ครั้งเดียวนั่นแหละที่ฉันจะสอนจากนั้นเธอเองก็เลยรีบเดินกลับบ้านส่วนพระเอกของเราก็รีบวิ่งตามไปแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ